ฉากห้องน้ำสุดแหวะแต่ของจริงสุดหวาน รู้หรือไม่ฉากในตำนานห้องส้วมสุดแหวะที่ถูกยกให้เป็นฉากที่น่าขยะแขยงที่สุดในโลกภาพยนตร์จากหนังเรื่อง Trainspotting เบื้องหลังคือความสุดยอดของทีมงาน ฉากนั้นคือฉากที่มาร์คเลนตันตัวละครหลักถูกขนมครอบงำจนถึงขั้นต้องดำดิ่งลงไปในโถส้วมที่อุดตันเพื่อค้นหาขนมที่ตกลงไป ถือเป็นการแสดงความสิ้นหวังของคนติดขนมที่ทรงพลังที่สุดและยากจะลืมเลือน แน่นอนว่าของเสียที่เห็นนั้นไม่ใช่ของจริง ทีมงานเบื้องหลังได้สร้างสิ่งโสโครกทั้งหมดขึ้นมาอย่างพิถีพิถันโดยส่วนผสมหลักก็คือช็อกโกแลตเข้มข้น แยมหลากชนิด ซอสสีน้ำตาล และเยลลี่ พวกเขาผสมมันให้ได้สีที่น่าสะอิดสะเอียนที่สุด และมีความข้นหนืดระดับที่ดูเหมือนของเสียจริงๆ ซึ่งนักแสดงต้องทนดำลงไปในกองอาหารเหล่านี้ ส่วนโถส้วมที่เห็นก็เป็นแค่ฉากที่ทำจากไฟเบอร์กลาสและไม่ได้ต่อกับท่อระบายน้ำจริงๆ แต่ข้างในมันคืออุโมงค์ขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อให้นักแสดงดำลงไป และโผล่ขึ้นไปสู่บ่อที่เต็มไปด้วยน้ำสะอาดที่รออยู่ และยวนแม็กเกเกอร์ผู้รับบทมาร์คเลนตันก็ทุ่มเทมาก เขาต้องดำน้ำลงไปหลาย take กว่าจะได้ภาพที่สมบูรณ์แบบนี่แหละครับความทุ่มเทในการสร้างฉากที่น่าสะอิดสะเอียนที่สุดด้วยวัตถุดิบที่น่าจะอร่อยที่สุดในกองถ่าย